คราวนี้ขว้างลูกบอลนะครับจากที่สูง แปดสิบ เมตร ในแนวระดับเน้นคำว่าแนวระดับ ด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ถามเยอะเลยนะครับถามเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวลองวาดรูปดู ก็วาดรูปไปตามนี้นะครับ ความสูงก็จะอยู่ตามนี้ นะครับจนถึงพื้น ในแนวระดับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีวัตถุก็จะเคลื่อนที่ในแนวโค้งตกตามนี้เลย นะครับ อ่ะครูให้จุดนี้ u เลยมีในค่าเท่ากับ ยี่สิบ ในแนวแกน x นะครับข้อหนึ่งถามเวลา นะครับถามเวลาเวลาเนี่ยครูแนะนำนะ ให้เราหา โดยใช้สูตรที่สี่ในแกน y อ่ะเขียนสูตรสี่ก่อน สูตรที่สี่ก็ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสองแกน y ใช้ความเร่ง a หรือ g ลูก g เนาะ t กำลังสองแล้วก็ห้อยแกนเราจะทำแกน y นะคุณเน้นนะ ถ้าหากเจอโจทย์แบบนี้จะหาเวลาเนี่ยให้หาโดยใช้สูตรสี่ในแนวแกน y u y t หนึ่ง สอง g t t เนี่ยแกน y แกน x หรือแนวโค้งจะเท่ากันเสมอ นะครับจะเท่ากันเสมอ อันนี้ u เนี่ยเป็น ux แล้ว uy เท่าไหร่ uy มีค่าเท่ากับศูนย์ ทำไมต้องเลือกสูตรนี้ก็เพราะว่า uy เป็นศูนย์ก็จะง่ายขึ้นนะครับตรงนี้เขาเรียกอะไรจากจุดที่หนึ่ง ถึงจุดที่สองเนี่ย แปดสิบ เมตรเราเรียกว่า เอส วาย โอเคไหมครับ เอส วาย ก็คือความสูงในแนวดิ่งนะครับความสูงในแนวดิ่ง เอส วาย อ่ะแทนค่าเลย เอส วาย เท่ากับแปดสิบเท่ากับ ไอ้นี่เป็นศูนย์เพราะว่า uy เป็นศูนย์เนาะอ่าความเร็วที่เกิดขึ้นเป็น ux เท่านั้นอันนี้เป็นศูนย์ ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง g คือสิบ t กำลังสองจะหาค่าไว้อ่ะกูตัด ย้ายข้างก่อนนะครับย้ายนี่ย้ายไอ้นี่ไปเป็นแปดสิบคูณสองหารด้วยสิบ เท่ากับ t กำลังสองอ่ะศูนย์ตัดศูนย์แปดสองสิบหก t เดียวเท่าไหร่ลูก สี่เนาะ สี่เซกนั่นเองอ่ะสรุปนะอยากหาเวลาให้คิดสูตรที่สี่ในแนวแกน y ครับ ข้อสองนะครับระยะทางตามแนวราบ เอส เอ็กซ์ นะครับระยะทางตามแนวราบ เอส เอ็กซ์ คุณแนะนำนะให้ใช้ สูตรที่ สามนะครับเขียนสูตรสามก่อน S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง a t กำลังสองแต่คิดในแนวแกน x ครับจำไว้อ่าเพราะโจทย์ถาม s s x พอดี s x ต้องคิดในแนวแกน x อันนี้ u u ต้องเป็น ux t นักเรียนฟังคุณนะ ถ้าการเคลื่อนที่ในแนวแกน x เนี่ยมันจะมีความเร็ว u เนี่ยคงที่ u กับ v นี่จะคงที่ เมื่อความเร็วคงที่ความเร่งในแนวแกน x จะเท่ากับศูนย์จำไว้เลย การเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ ความเร่งในแนวแกน x จะเป็นศูนย์ ก็เทอมนี้มี a เป็นศูนย์อยู่ครูก็ล็อกไว้เลยว่าเป็นศูนย์แน่ๆ จบเลยครับ ครูแนะนำให้ให้เขียนสูตรเต็มยศเลย แล้วก็เขาเรียกอะไร ให้เราแทนค่าไปอ่ะข้อนี้หาได้ละ sx เลยเท่ากับ ux เท่าไหร่ครับ อันนี้ ux พอดีเนาะยี่สิบ t หาได้จากข้อหนึ่งตะกี้นะครับ t t ในแนวแกน x t ในแนวแกน y แล้วก็ t แบบในแนวโค้งจะเท่ากันเสมอ sx เลยเท่ากับ แปดสิบ เมตร นี่ แปดสิบ เมตร เป็นคำตอบของข้อที่สอง ระยะทางตามแนวดิ่งตอบได้เลยนี่จากจากโจทย์นี้ แปดสิบ เมตรตะกี้เพิ่งหา sx ก็ได้ แปดสิบ เมตร โจทย์ถามข้อสี่เลย ระยะทางรวมหรือการกระจัดอ่าคิดยังไง อันนี้คือ s y เนาะอันนี้ตะกี้เพิ่งหาได้ sx โจทย์ถามอะไร การกระจัดก็คืออลากเส้นตรงจากตำแหน่งเริ่มต้นมายังตำแหน่งสุดท้ายนี่แหละครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าการกระจัด displacement นักเรียนเห็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม จะหาตัวการกระจัดรวมก็คือก็ต้องเอา sy กับ sx มารวมกันแบบพีทาโกรัสนะครูก็จัดการเลยลูก d กำลังสองนะครับ distance กำลังสองคือตัวที่เราจะหานะ เท่ากับ s x กำลังสองบวก sy กำลังสองก็คือเอา แปดสิบ คูณ แปดสิบ บวกกับ แปดสิบ คูณ แปดสิบ นั่นเองนะครับอ่ะแปดสิบคูณแปดสิบได้ หกพันสี่ร้อย อันนี้ก็ได้ หกพันสี่ร้อย หรือเท่ากับ อ่า เดี๋ยวใหม่ลูก <laughs> อ่าใช้สูตรนี้จะดีกว่ามันเหมือนกันเนาะ square root อ่า ก็จะเป็น sx กำลังสองบวกกับ sy กำลังสองเนาะหรือเท่ากับ square root sx กำลังสองก็คือ แปดสิบกำลังสองบวก แปดสิบ ยกกำลังสอง มันเหมือนกันอย่างนี้แสดงว่าอะไรลูกก็เหมือนกับสองคูณกับ แปดสิบกำลังสองบวกกันอ่ะครูตอบให้เลย การกระจัดเท่ากับ แปดสิบ รูทสอง นะครับหน่วยคือเมตรนั่นเอง แปดสิบ รูทสอง เมตร อยากรู้ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ก็แทนรูทสองเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับก็ลองแทนดู ข้อห้า ความเร็วตามแนวราบ วี เอ็กซ์ อ่าตะกี้ครูบอกแล้วเนาะอันนี้คือความเร็ว ยู เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบ เลย ยี่สิบ เมตรต่อวินาที เนื่องจากความเร็วในแนวแกน x จะเท่ากันเสมอ วี เอ็กซ์ กับ ยู เอ็กซ์ จะเท่ากันลูก เนาะข้อนี้ก็ต้องตอบ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ดังนั้นในแนวแกน x รู้ไหมเมื่อความเร็วมันคงที่อย่างนี้แสดงว่ามีความเร่งในแนวแกน x เป็นศูนย์นั่นเอง ความเร็วปลายในแนวดิ่ง vy อ่ะครูอยากจะหา vy เนาะ อ่าณจุดนี้ ถ้าหากครูเขียนนะตรงนี้คือ vx เท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับ ยี่สิบ vy ก็จะเป็นทิศนี้ อืม vy และ vx รวมกับ vy ก็คือ รวมกันเนาะแบบพีทาโกรัสก็จะได้ v ของ projectile เฉียงเฉียงอย่างเงี้ยลูกเดี๋ยวเราก็ต้องใช้พีทาโกรัสจัดการแต่โจทย์จะหา vy ก่อนคือความเร็วปลายในแนวดิ่งครูแนะนำให้ใช้สูตรที่หนึ่ง ในแนวดิ่งเนาะอ่ะ v เขียนสูตรก่อนเท่ากับ u บวก gt ห้อยแกนอยากหา vy เป็นอันนี้ก็ uy g แสดงถึงแกน y อยู่แล้ว อันนี้ต้องเช็คเครื่องหมายก่อนนะครับครูสอนไปแล้วเนาะความเร็ว u ในแนวแกน y มีทิศใหญ่สุดเป็นบวก g u u เราทิศลงมีแนวโน้มลงเนาะเป็นศูนย์ด้วยนะ g ก็มีแนวโน้มลงก็เลยเป็นบวกแต่ข้อนี้แทนค่าเลย uy เท่าไหร่ครับ uy เป็นศูนย์เพราะว่ามันเป็น ux เท่าเท่านั้นก็เหลือแต่เทอม gt vy เลยเท่ากับ g คือแทนค่าเป็นสิบนะลูก t ได้จากข้อหนึ่งเลยเท่าไหร่ครับสี่นั่นเองก็ตอบสี่สิบเมตร ต่อวินาทีนะครับสี่สิบเมตรต่อวินาที ทำข้อสุดท้ายเลยนะครับคือข้อเจ็ด v ตัวนี้เลยมีค่าเท่าไหร่อ่ะคุณแนะนำ v ตัวนี้ก็เลยเท่ากับ square root v ความเร็วปลายรวมเนาะก็ต้องเกิดจาก vx กำลังสองบวกกับ vy กำลังสอง โดยใช้สูตรของพีทาโกรัสแทนค่า vx เท่าไหร่ครับ แกน x คือยี่สิบใช่ไหมกำลังสองครูแนะนำให้คูณเบิ้ลไปยี่สิบคูณยี่สิบบวกกับ vy กำลังสอง สี่สิบตะกี้สี่สิบคูณสี่สิบ อ่ายี่สิบคูณยี่สิบได้รูทสี่ร้อย บวกกับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับหรือเท่ากับรูท สองพัน หรือเท่ากับ เอาละครับคิดเลขให้เลยก็คือ สี่สิบสี่ ประมาณนะครับจุดเจ็ดหน่วยคือเมตรต่อวินาที เอาละครับข้อนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับเขาบอกว่าขว้างลูกบอลจากที่สูงห้าสิบเมตรอันนี้ห้าสิบเมตร เนาะคุณแนะนำเลยให้ลากการกระจัดแน่ๆนะครับ ลงมา ทิศลงนะ นี่คือ เอส วาย เดี๋ยวลองเช็คว่ามันเป็นบวกหรือลบอีกทีหนึ่ง ด้วยความเร็วยี่สิบห้า แบบไหน ทำมุมก้มสามสิบเจ็ดมุมก้มลองก้มหน้าดูนะครับอันนี้คือแนวระดับใช่ไหมมุมก้มคืออ่าตรงนี้ลง อืมตรงนี้ตืสนี่มุมก้ม อันนี้ความเร็วยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีทำมุมก้มตรงนี้คือมุมสามสิบเจ็ด องศาดังนั้นวัตถุก็จะค่อยๆโค้งตกลงมาถึงจุดนี้นะครับถึงจุดนี้เอาละครับ ข้อนี้คุณแนะนำเจอเวกเตอร์เฉียงๆอย่างนี้เราก็แตกเวกเตอร์เลยตัว u ตัวนี้นะตัวนี้นี่ แล้วก็ทิศลงเนาะ ข้อนี้จะต่างกับข้อที่แล้วเนาะ อ่ะลุยครับอ่า u เราหรือความเร็วเท่ากับยี่สิบห้าชิดมุมใช้ cos ห่างมุมใช้ไซน์ตัวนี้เท่าไหร่ลูกยี่สิบห้า cos สามสิบเจ็ด อันนี้ล่ะยี่สิบห้าไซน์สามสิบเจ็ดเอาละครับแตกเสร็จตัด เฉียงเฉียงนี่ทิ้งไป นะครับตัวนี้คือตัวอะไรลูกอันนี้คือ ux โอเคไหมครับ ux คือตัวนี้ และตัวนี้คือ uy นะครับ uy uy ไม่ใช่ศูนย์แล้วนะเพราะว่าถ้าหากเฉียงแบบนี้จะมีทั้ง ux และมีทั้ง uy โจทย์หาข้อหนึ่งหาเวลา t จำได้ไหมหลักการเดิมเลยถ้าเป็นเวลา t ให้ใช้สูตรที่หนึ่ง อ่าเขียนสูตรที่หนึ่งในแนวแกน y ด้วยอ่าเขียนสูตรหนึ่งก่อน v เท่ากับ u บวก at หรือ gt แนะนำเป็นแกน y เนาะก็ต้องเป็น gt แล้วก็ห้อยห้อยแกน vy เท่ากับ uy บวก gt แทนค่าเลย ขอโทษนักเรียน <laughs> ครูผิดอ้าวจะหาเวลา t จากสูตร sy จากสูตร sy คือสูตรที่สามเนาะเอาเขียนสูตรสามก่อน s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง g t square นะครับแล้วห้อยแกน y แล้วก็ห้อยแกน y g เป็นแกน y อยู่แล้วแล้วก็ t ก็แกน y เช็คเครื่องหมายก่อนนะอ่ะคุณเน้นนะหาเวลาใดๆเมื่อโจทย์บอก sy มาให้เนี่ยมันเราเรารู้ค่าแล้วคือห้าสิบทิศลงด้วยนะการกระจัดลากจากจุดเริ่มต้นในแนวดิ่งนะในแนวดิ่งมาที่แนวดิ่งอ่ะในจุดที่สองของเรา U U U Y ทิศไหนลูกนี่ทิศลง U Y ทิศลง S Y ก็ทิศลง G ก็ทิศลงเหมือนกับท่าน U Y เลย U Y คืออ่าเป็นบวกเสมอดังนั้นถ้าทิศเดียวกับ U Y ก็จะเป็นบวกตรงข้ามกับ U Y ก็จะเป็นลบอ่าแทนค่าเลยลูก S Y เท่าไหร่ห้าสิบนี่ เท่ากับ U Y คือยี่สิบห้าไซน์สามสิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบห้า ไซน์สามสิบเจ็ดองศา คูณ t บวกหนึ่งส่วนสอง g คือสิบ t กำลังสองอันนี้ต้องใช้ฝีมือนิดนึงเอาแทนทีทำทีละบรรทัดเลยเท่ากับยี่สิบห้าไซน์สามสิบเจ็ดเท่าไหร่ลูกสามส่วนห้า คูณกับ t อันนี้ตัดเลยชึบชึบได้บวกห้า t กำลังสองอันนี้ตัดได้ ห้านะครับก็เป็นห้าสิบ อ่าห้าคูณสามได้เท่ากับสิบห้า t บวกห้า t กำลังสองเป็นสมการดีกรีสองต้องทำให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นเป็นศูนย์นะครับและอันนี้มีสัมประสิทธิ์เป็นบวกอยู่แล้วก็ เอาฝั่งขวานี่แหละย้ายนี่มานะครับแล้วก็เรียงดีกรีจากมากไปหาน้อยก็จะเป็นห้า t กำลังสอง บวกสิบห้า t ถูกต้องไหม จากบวกห้าสิบย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบห้าสิบ ย้ายมาหมดแล้วก็เป็นศูนย์โอเคไหมครับ เอาละครับเอาห้าหารตลอดอ่ะอันนี้คือเทคนิคขั้นสำคัญ เอาละครับครูหารห้า หารห้า หารห้าและอันนี้ก็หารห้าด้วยนะครับ ก็จะได้เหลือ t กำลังสอง บวก สาม t ลบสิบ เท่ากับ ศูนย์นะครับ ข้อนี้ถอดสองวงเล็บได้เนาะก็จะเป็น t หาตัวเลขมาสองตัวที่รวมกันแล้วได้สามแต่คูณกันแล้วได้ลบสิบเนาะครูหาได้ก็คือบวกห้า กับ ลบสอง เท่ากับศูนย์นะครับจริงไหมห้ากับสองรวมกันได้สามแต่คูณกันได้ลบสิบเนี่ยนี่คือเทคนิค t จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยบวกกับห้าแล้วได้ศูนย์ t เราเลยเท่ากับลบห้า t จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยลบกับสองแล้วได้ศูนย์ t ก็เลยเท่ากับสอง t เท่ากับลบไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นสเกลาร์ ต้องเป็นบวกเสมอตอบเลยครับ t เท่ากับสองนะครับ t เท่ากับสองเน้นอีกรอบ อ่าจะหาเวลา t ต้องหาจากสูตร เอส วาย นะครับสูตรที่สามนั่นเอง ข้อสองระยะทางตามแนวราบคือ เอส เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ อยู่ไหนลูกอยู่ตรงนี้จืดนี่ เอส เอ็กซ์ S คือระยะทางในแนวราบในแนวแกน x นะครับวัตถุอยู่ตกอยู่ตรงนี้อ่ะครูแนะนำครับใช้สูตรสามครับอ่านักเรียนเขียนสูตรสามก่อน S เท่ากับ ut นะครับบวกหนึ่งส่วนสองแกน x ใช้ความเร่ง a t square อ่ะห้อยแกน x อันนี้ห้อยแกน x ความเร่ง a ถือว่าเป็นแกน x อยู่แล้วแล้วครูตัดเป็นศูนย์เพราะอะไรเพราะความเร็วในแนวแกน x จะคงที่นะครับจะคงที่ดังนั้นความเร่งก็คือความเร็วที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นศูนย์นั่นเองอ่ะหาได้เลย เอส เอ็กซ์ นะครับ เท่ากับ ux ux เท่าไหร่ไม่ใช่ยี่สิบห้าเฉยๆนะครับคือตัวนี้ครับยี่สิบห้า cos สามสิบเจ็ด ยี่สิบห้า cos สามสิบเจ็ด คูณ t t ก็คือเอ่อเวลาในแนวแกน x เวลาในแนวแกน y หรือเวลาแบบ projectile เท่ากันครับเท่ากันก็ยืมข้อเอ่อที่หนึ่งมาได้เลยเวลาเท่ากับสองเซกก็คูณสองไป เอาละครับยี่สิบห้า cos สามสิบเจ็ดคือสี่ส่วนห้าแล้วก็คูณสอง ห้าตัดยี่สิบห้าได้ได้ห้า ห้า สอง สิบตอบได้เลยครับสี่สิบเมตรเป็นคำตอบของ ข้อนี้ครับ และระยะทางตามแนวดิ่งอันนี้ไม่ต้องใช้สูตรหาเลยนะครับ เอส วาย เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเมตรนะครับ ห้าสิบเมตร อันนี้ระยะทางในแนวดิ่งการกระจัดรวมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้สี่สิบเมตรการกระจัดรวมก็คือลากเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายเน้นคำว่าเส้นตรงอันนี้คือตัว d อ่ะครูเขียนสูตรเลย d เท่ากับ square root ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสก็ต้องเกิดจาก เอส เอ็กซ์ กำลังสองบวกกับ เอส วาย กำลังสองอ่ะนักเรียนจัดการเลยลูก square root เอส เอ็กซ์ คือสี่สิบกำลังสองทำไง สี่สิบคูณสี่สิบนะครับจะได้ไม่ต้องพลาด บวกกับ เอส วาย กำลังสองคือห้าสิบคูณห้าสิบ สี่สิบคูณสี่สิบ สี่ สี่ พันหกร้อยนะครับ พันหกร้อย บวกกับห้าสิบคูณห้าสิบได้ สองพันห้าร้อย คิดเลขให้เลยนะครับเท่ากับ square root เอ่อ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ สี่พันหนึ่งร้อย ประมาณเอานักเรียน root สี่พันหนึ่งร้อย เท่ากับ วิธีการประมาณก็ทำอย่างนี้ลูกก็ครูเปรียบเปรยเหมือนกับ root สี่พันหนึ่งร้อย ใช่ไหมก็เหมือนกับ root สี่สิบเอ็ด คูณกับ root หนึ่งร้อยถูกต้องไหมครับ root หนึ่งร้อยก็ก็ก็คือสิบถูกต้องไหมสิบส่วน root สี่สิบเอ็ดนักเรียนก็พยายามหามามันตัวเลขจำนวนเต็มอะไรเอ่ยที่มันคูณกันแล้วเนี่ยใกล้ๆกับสี่สิบเอ็ดนะครับเจ็ดเออเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเกินไปนิดนึงแสดงว่าอันนี้ก็ต้องหกกว่าๆนะครับหกกว่ากว่าก็ประมาณเอาไม่ถึงเจ็ดเนาะประมาณ หกจุดสี่ หกจุดสี่คูณสิบก็ประมาณหกสิบสี่นั่นเองนะครับนี่คือเทคนิคการประมาณข้อห้านะครับความเร็วปลายตามแนวราบนะครับความเร็วปลายตามแนวราบคืออยากจะหาตัวนะตัวนี้นี่นี่คือ วี เอ็กซ์ ข้อนี้ครูตอบเลยเพราะว่า วี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเท่ากับ ยู เอ็กซ์ เสมอหรือความเร็วในแนวราบเสมอ ยู เอ็กซ์ ไม่ใช่ยี่สิบห้านะครับมันคือยี่สิบห้า cos สามสิบเจ็ดนะครับ cos สามสิบเจ็ดอ่ะคิดเลขให้เหลือเท่ากับยี่สิบห้า cos สามสิบเจ็ดคือสี่ส่วนห้านะครับตัดได้หรือเท่ากับยี่สิบนั่นเองยี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับ วี เอ็กซ์ ได้เรียบร้อยต่อไปข้อหกความเร็วปลายตามแนวดิ่งก็คือ วี วาย นี่โยจะหา วี วาย ครูแนะนำนะครับถ้าอยากจะหา วี วาย ให้เขียนสูตรที่หนึ่งนะแล้วก็เช็ควิธีคิด v เท่ากับ u บวก gt นะครับแล้วก็ห้อยแกน y vy อันนี้ uy อ่า uy ทิศไหนเนี่ยลูกทิศลงหรือทิศขึ้นทิศลง g ก็ลงนะครับ uy เป็นตัวเช็คนะอ่าใครทิศเดียวกับ uy เป็นบวกทิศตรงข้ามกับ uy เป็นลบนะครับอันนี้ uy ทิศลง g ทิศลง g ก็เลยเป็นบวกด้วย vy ไม่คงที่เหมือน ux ก็และและ vx นะครับเท่ากับ uy เท่าไหร่ลูกยี่สิบห้า sin สามสิบเจ็ดบวก g คือสิบ t คือยืมมาได้เลยข้อหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาในแต่ละแนวจะเป็นบวกเสมอเท่ากับยี่สิบห้า sin สามสิบเจ็ดคือสามส่วนห้าบวกกับยี่สิบนะครับอันนี้ห้าตัดข้ามเครื่องหมายบวกไม่ได้นะต้องตัดในเทอมของมันนะครับตัวนี้ห้าคูณสามได้สิบห้าบวกยี่สิบตอบเลยสามสิบห้าเมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้เท่ากับสามสิบห้าข้อเจ็ดความเร็วปลายรวมก็คืออ่าตรงไหนละความเร็วจริงๆของของ projectile ก็นี่เลยปืดมาเนี่ยนะครับในแนวนี้ต้องใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสตัวนี้นะครับตัว v แบบ projectile v เลยเกิดจากเท่าไหร่ลูกรวมแบบพีทาโกรัสก็ต้องเกิดจาก vx กำลังสองบวกกับ vy กำลังสองหรือเท่ากับ square root vx เท่าไหร่ครับยี่สิบ ยี่สิบกำลังสองก็ยี่สิบคูณยี่สิบถูกต้องไหมบวกกับสามสิบห้ากำลังสองก็คือสามสิบห้าคูณสามสิบห้า ยี่สิบคูณยี่สิบได้เท่าไหร่ลูกสี่ร้อยนะสี่ร้อยบวกกับหนึ่งหนึ่งสองห้า หนึ่งหนึ่งสองห้าอ่ะรวมกันได้เท่ากับ square root หนึ่งห้าสองห้านะครับหนึ่งห้าสองห้าคูณประมาณอย่างนี้เอ๊ะอะไรที่เป็นจำนวนเต็มน่ะที่มันคูณกันแล้วได้ใกล้ๆมันคงจะไม่ถอดเป็นจำนวนเต็มเป๊ะๆนะคูณนึกถึงสี่สิบคูณสี่สิบได้พันเท่าไหร่ลูกพันหกร้อยอ่ะอันนี้ใกล้เนาะแสดงว่ามันต้องประมาณสามสิบกว่าๆสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนั่นแหละนะครับดังนั้นเราก็ประมาณได้เลยนะครับครูประมาณเลยใกล้ๆสี่สิบ สามสิบเก้านะครับครูกดเครื่องคิดเลขนะครับแต่ใช้หลักการ